ผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยโสม โอ ที ครับโสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อะคาเดมี่ครับสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของรายการมวยมันสนั่นเมืองของเราขอบคุณเต็นท์รถสวยจ่าเจตครับผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม แล้วก็ร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดโดยคุณจิ้นเจเจนะครับถนนอำมาตย์อำเภอในเมืองจังหวัดขอนแก่นเลยโรงเบียร์ตะวันแดงมานิดเดียวครับเนี่ยครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาดูกันยกที่สามนะครับสองยกแรกที่ผ่านมาโอ้โหเริ่มออกอาวุธใส่กันอย่างเจ็บๆนะครับยกที่สามนี่แมนยูเปิดเกมรุกทันทีนะครับเบียดเข้าไปมีแข้งซ้ายนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในเข่าอาชีพอยู่แล้วแต่ยังตีไม่ได้โอ้มังกรเพชรนี่ก็อาศัยลูกเก่าแล้วครับมีลูกขวางสู้ไม่ยอมให้ตีง่ายๆแล้วก็มีศอกนี่สลับอยู่ตลอดครับ
เอาศอกไว้ดักมวยเข่าครับ แต่เดี๋ยวดูครับเบียดไปแล้วปะทะไปแล้วจะเป็นแบบไหนครับ เพราะว่ามังกรเพชรอย่างที่เรียนไปว่าปล่อยเวทขึ้นมาแล้วต่อให้หนึ่งปอนด์ด้วยลูกเบียดน่าสนใจเลยเลยครับเกมปลายๆของแมนยูเตะซ้ายเจาะล่างไป ขยับแล้วครับมังกรเพชรครับเอาคืนไม่เอาคืนครับยังก่อนครับยังใจเย็นโดนหมัดซ้ายหมัดขวามาแล้วเตะอีกทีหนึ่งโดนปลายๆครับแมนยู
โอ้โหนี่ครับมาเน้นฐานล่างด้วยกันทั้งคู่ มาเตะล่างให้พะวงแล้วก็ขึ้นบนครับ อืออ่ะวงในวงในมาขวางไว้ขวางไว้ครับกรรมการแกะแยกออกมาก่อนว่ากันต่อกลางเวทีครับนี่ครับมาอุ้ยอุ้ยมาเอาศอกคืนเหมือนกันครับเจ้าแมนยูโอ้โหนี่ครับมาเกลือจิ้มเกลือเลยครับ
ของพี่ทวินหมดเลย ใช้มาวิเศษกินหมดเลย
เอาละครับขยับเข้าหานะครับ
วิเศษกินหมดเลยของพี่ทวิน
ขยับเบียดเข้าไปโอ้โห มังกรเพชรอาศัยจังหวะฝีมือนะครับมีแข้งซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายสกัดเอาไว้แมนยูก็ไม่สนแล้วครับเจาะยางไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในแต่ว่าพอจะปล้ำในนี่มาโดนลูกเก๋าลูกขวางนะครับทำให้ยังตีได้ไม่ถนัดนะครับเชื่อว่ายกที่สี่และห้านี่เกมน่าจะเปิดเร้าใจกว่านี้แน่นะครับมวยคู่นี้
ไม่ยอมให้ตีเลยครับนี่แล้วก็สับเข้าไปเลยครับ มังกรเพชร ได้ทุกท่วงท่าเหมือนกันนะครับจับแล้วก็สับอีกทีติดท่อนแขนครับ เตะซ้ายเจาะล่างอ้าวเจ็บหรือเปล่าครับยางแตกหรือเปล่าครับโดนเข้าไปโอ้ยแล้วดูครับจี้ไปที่จุดเดิมเลยครับจี้ไปที่จุดเดิมเลยครับ
มาดูครับมา แทงหน้าขาเขาเพลินๆระวังศอกจะมาครับโอ้โหมังกรเพชรมาเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับมาใครโดนใครก่อนใครโดนใครก่อนใครโดนใครก่อน
เอาเลยครับยางจะแตกหรือเปล่านะครับเริ่มเห็นช่องแล้วครับแมนยูเร่งเป็นการใหญ่นะครับตีไปที่หน้าขานะครับแล้วก็เจาะยางมาตั้งแต่ยกแรกมังกรเพชรนี่ทำท่าสะดุ้งเลย
ตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลองสี่คูณหนึ่งสอนให้ด้วยตัวเองเลยนะครับที่สาสกุลยิม ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของรายการมวยมันสนั่นเมืองขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่รวมถึงอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับโดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มมายกที่สี่นะครับไม่ถอยแล้วนะครับมังกรเพชรออกมาเดินเบียดปล้ำในสู้กับมวยเข่าอย่างแมนยูเลยนะครับรู้นะครับว่าไปถอยนี่อาจจะโดนเจาะยางขาหักได้นะครับไม่สนนี่แหละครับเบียดเข้าไปปล้ำในไม่กลัวแล้วครับโอ้โหดูต้นขานี่เป็นปื้ดขึ้นมาเลยนะครับแดงครับ
พยายามไม่ให้อยู่ในระยะทำการของการโดนเตะเจาะยางเลยครับเดินขยับเข้าไปครับมังกรเพชรพยายามเตะเจาะมาก็เจาะคืนครับ หมัดต่อยเข้าไปก่อนครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวาครับแล้วพยายามคาไว้ แทงเข่าซ้ายครับ ดูครับล็อกแล้วขวางครับล็อกแล้วขวางครับกรรมการจับแยกก่อน
อ่ะนี่ครับผ่านไปหนึ่งนาทีอ่ะยังคงฟันล่างอยู่โอ้โหนี่ครับ มาหัวจิตหัวใจแดงแกก็มาโหดเหี้ยมเหมือนกันใช้ขาที่เหมือนจะเจ็บนิดๆครับแต่ว่านี่ครับมาถือว่าเป็นทีเด็ดออกอาวุธโต้กับแมนยูมาเริ่มจับในได้แล้วแมนยูแต่ว่านี่ครับมาเจ้ามังกรเพชรมาในก็มีเหมือนกันครับ
เรียกว่าไม่ใช่นอกอย่างเดียวนะครับวงในก็ใช้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะลูกขวางแล้วก็แทงของมังกรเพชรแล้วก็เดินขยับเข้าหาด้วยครับโอ้เป้าหมายอยู่ที่ต้นขาเลยครับแมนยูพยายามจะเจาะยางมังกรเพชรไม่สนเบียดติดตลอดทำให้แมนยูนั้นก็ไปเจาะยางลำบากโอ้แต่พอโดนทีนี่ก็สะดุ้งให้เห็นนี่แหละครับจะไหวหรือไม่ไหวนะครับยางจะแตกหรือเปล่าต้องเดินเบียดเดินเบียดนะครับติดตลอดเอาละครับสนุกแน่นะครับทรงนี้โอ้โห นี่แหละครับฮุกขวาทีเดียวครับเรียบร้อยครับหล่นลงให้กรรมการนับแปดเลยครับ
โอ้โหอ้าวอ้าวอ้าวว่ามีจุดเปลี่ยนเกมครับโอ้โหตอนนี้มาลุกขึ้นมาฟื้นไม่ฟื้นฟื้นไม่ฟื้นมาน่าจะฟื้นนะครับแมนยูเพราะฉะนั้นตอนนี้มาเสียหายไปนิดนึงเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเร่งเกมแล้วครับแต่ว่าถ้าหลวมนี่มีโอกาสโดนอีกทีนะครับพี่อาลี
โอ้โหดูว่ามังกรเพชรนี่โดนขาทำท่าสะดุ้งนะครับแมนยูนี่เบียดเข้าไปไม่ทันระวังโดนฮุกขวาทีเดียวเรียบร้อยเอายังคงขยับเหมือนเดิมนะครับเวลายังเหลือในยกที่สี่นี่ในโค้งสุดท้ายโอ้มาอีกแล้วทั้งซ้ายทั้งขวาดูว่าจะมั่นอกมั่นใจคุมเกมแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
โอ้คนที่ทำท่ายางจะแตกแหล่ไม่แตกแหล่ครับได้นับไปแล้วครับ เดินแล้วครับสถานการณ์บีบแล้วครับแมนยูครับเดินไปก็เช็ดเลือดไปครับ โดนทั้งนับและมีตำหนิด้วยนะครับ โดนศอกครับ เข้าไปแข้งซ้ายครับแมนยูเตะเจาะล่างเนี่ยจังหวะเตะแล้วเนี่ยแกมีหมัดมาพยายามชิงออกก่อนเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกทำให้เกมของแมนยูนี่ระแวงไปเลยครับหมดยกสี่ก่อน
ลูกอื่นนี่ดูจะลำบากแล้วนะครับแล้วก็มาดูว่ามังกรเพชรเองก็จะมั่นใจด้วยเริ่มจะอยู่ได้แล้วเหมือนกันยกสุดท้ายแล้วนะครับในช่วงยกสี่นี่ก่อนจะได้นับนี่โดนขาทำท่าสะดุ้งไปแล้วนะโอ้โหมาฮุกขวาทีเดียวเกมเปลี่ยนเลยครับ
อืมโอ้โหคู่นี้ มีเรื่องราวสตอรี่ให้คุยกันเยอะเลยครับแหมตอนแรกยางจะแตกไม่แตกสุดท้ายมาได้นับครับมังกรเพชรถีบไว้ครับ เดินลุยครับเบียดเข้าไปหลายแสนเลยครับตอนนี้อัดฉีดให้กับแมนยูครับได้ไม่ได้อ้าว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 เอายังไงอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ครับ
อ้าว มาเหมือนฟูลแลมฟูลแลมนาทีทศหรือเปล่าแมนยูแมนยูโอ้โหตอนนี้ในเวทีวุ่นวายแล้วครับแมนยูอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
เอาละครับมังกรเพชรต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับไม่ยอมนะครับไม่ยอมให้โอ้โหจะอยู่ห่างนี่โดนขาแน่นอนเบียดเข้าไปเจาะยางตีหน้าขาเอาลุยอย่างเดียวเวทีมวยนี่โอ้โหตอนนี้ บรรยากาศนี่เฮฮากันสนุกเลยนะครับเชียร์กันสนั่นแล้วครับ
ไม่แน่ไม่นอนซะแล้วครับแบบนี้ครับ ฐานล่างครับจี้เข้าไปครับแมนยู จี้เข้าไปครับ ไม่ต้องรอช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเอาตอนนี้เลยครับนาทีกว่าๆที่เหลือครับ ถีบไว้ครับมังกรเพชรพยายาม ไม่ให้เข้ามาใกล้ครับ
มังกรเพชรนี่โอ้โหโดนเข้าไปโดนขานี่มีอาการนะครับเจ็บมาตั้งแต่ยกที่สามแล้วนะครับโอ้เอาต้องเร่งให้เร็วกว่านี้แล้วครับมังกรเพชร มังกรเพชรล็อกเอาไว้ก่อนล็อกเอาไว้ก่อนแมนยูก็พยายามจะเบียดนะครับแต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดพี่เลี้ยงที่มุมนี่บอกให้เดินให้ชนอย่างเดียวเจาะล่างไปก่อนนะครับดูว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ
อ่ะนี่ครับมาอีกครึ่งยกอีกครึ่งยกครับอ่านี่ครับแหม่ลงล่างลงล่างให้ระแวง แต่ว่าขยับขู่มังกรเพชรมาบอกไม่ใช่ฟูลแลมนะ
นี่ครับดูว่าจะมั่นใจจะคุมเกมนะครับแต่ก็ยังไม่ประมาทนะครับยังมียกบังแล้วก็มีหมัดมีแข้งนี่คอยโต้อยู่ตลอด แมนยูต้องเปิดเกมนะครับเบียดเข้าไปจะเจาะยางก็โดนถีบทำลายจังหวะไปอีกครับ ขยับเร็วขึ้นไปกว่าเก่าหรือเปล่าอัดฉีดนี่หลายแสนบาทเลยนะครับจะพลิกเกมได้ครับแมนยู
พลิกหรือไม่พลิกครับ เดินกันเลือดไหลที่คิ้วเป็นทางไปด้วยครับแมนยูครับ อ้าวอ้าวแทงเข้าไปเสียบเข้าไปครับ แล้วไม่ได้เสียบที่หน้าท้องนะครับพยายามเสียบที่ขาจี้ไปที่จุดที่ ช้ำอยู่ครับ ลูกเตะเจาะยางอยู่ไหนครับอ่าโดนถีบเสียหลักไปก่อนครับ จุดเดิมครับเตะเจาะยางครับเอาอีกหน่อย
โอ้โหแต่ว่าเวลามันมางวดเข้าไปเรื่อยๆงวดเข้าไปเรื่อยๆครับโอ้โหอ่านี่ครับมามังกรเพชรบอกว่ามาพอได้แล้วเพื่อน
บอกพอแล้วนะครับแต่ว่าไม่สนแล้วครับแมนยูจะยิงทดเจ็บหรือเปล่านะครับขยับเข้าหาเอาจะเน้นฐานล่างช้าไปหรือเปล่าเวลานับถอยหลังแล้วนะครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับมาถึงตอนนี้ ขยับเข้าไป ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
โอ้โหคู่นี้แหมตามสายตานี่มันก็จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ลูกนับยกสี่แล้วครับถ้าไม่มีลูกนับลูกนั้นนี่ยังไม่รู้เลยนะครับสถานการณ์จะเป็นยังไง โอ้โหวันนี้น่าจะเอาตัวรอดได้แหละครับ สำหรับรุ่นพี่เจ้ามังกรเพชรอ่ะเดี๋ยวรอดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่านี่ครับ นี่ครับกรรมการชูมือให้มุมแดงครับมังกรเพชรสจโอเล่ยะโสธรครับ โอ้โหวันนี้ชนะแบบสนุกดุเดือดตื่นเต้นแล้วก็มาถือว่าบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งคู่เลยครับวันนี้มังกรเพชรชนะคะแนนแมนยูแบบสุดมันเลยอ่ะเราพักกันคู่เดียวครับคู่ต่อไปเพชรอ่าวไทยกับมีโชค